ครับ กระบวนการที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือเป็นกระบวนการที่เรียกว่าการฉีดยา ฆ่าหญ้านะครับ การพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ โดยใช้เครื่องจักรขนาดเล็กนะครับ โดยใช้รถไถนั่นแหละครับ นะครับ เห็นแต่ปลายไวๆแหละครับ ฝนก็ตกครับ ไม่เป็นอุปสรรคครับ <laughs> ถ่ายให้ท่านได้รับชมครับ นั่นนะครับ เข้าไปอีกแล้ว ร่องมันสุดหูลูกหูลูกตาจริงครับ นั่นก็คันหนึ่งนะครับ พักอยู่ ต่อคิวกันลงมาแล้วครับ ต่อคิวกันลงมาแล้ว คือว่าได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ รถไถขนาดเล็กของสยามคูโบต้านะครับ B2440 รถ 24 แรงม้านะครับ มันน่ารักดีนะ <laughs> แต่โอกาสพลิกคว่ำก็ง่ายครับ เข้าไปแล้วครับ เข้าร่องเข้าไปแล้วครับ นะครับ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วลุ้นครับ เหมือนจิ้งหรีดเลยครับ <laughs> นะครับคันนั้นก็จะโผล่มานะครับนี่ครับ นะครับ ก็จะพ่นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ เร็วครับ กลิ่นฉุนของยาฆ่า หญ้าเนี่ยก็มีนะครับ นี่ครับมาแล้ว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 ครับ นี่ครับ เห็นแต่ปลายธง เสียงมาแล้วครับ เห็นแต่ปลายธงครับ นี่เร็วครับ ถือว่าเร็วมากเลยครับ นะครับ มันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับไอตัวนี้ครับ เร็วครับ เข้าไปแล้วครับ เห็นแต่ปลายธงครับ มันจะไม่เหมือนรถชาวไร่เรานะครับ อย่างของผมมันคันเดียวมันก็เดินตามถ่ายด้วยนะครับ แล้วก็ไร่มันไม่ได้กว้างขนาดนี้นะครับ อันนี้กว้างมากครับ ยอมรับว่ากว้างจริงครับ นี่ครับเขาจะโผล่ออกมาอย่างนี้แหละครับ <laughs> จะได้ดูเฉพาะตอนโผล่ครับว่าร่องมันยาวครับ หัวฉีดยังปกติอยู่นะครับ ถ้ามันตันเมื่อไหร่ก็จะเช็คนะครับ มันต้องทำเครื่องหมายไว้ด้วยนะครับ ว่าถึงร่องไหนร่องไหนจะได้ไม่นั่น เพราะว่ารถ5คันนะครับ นะครับเขาจะค่อยๆโผล่มาแล้วครับ จะเห็นธงแดงๆอย่างนี้แหละครับ ถังหนึ่งนี่ได้อยู่ประมาณ2ไร่นะครับ นะครับ นะครับ ก็ เร็วครับ รวดเร็วนะครับพ่นยา ก็จะเจอ แต่ปลายธงครับ เห็นหลังไวๆแล้วครับนั่นนะครับ <laughs> อัด เวลาบันทึกนี่ก็บันทึกนานไม่ได้นะครับ เพราะว่า กว่าที่เขาจะโผล่ออกมาจากร่องนะครับ เกือบสุดลูกหูลูกตาก็มีแต่ไร่แหละครับ ฝนก็จะ ตกมาแล้ว นู่นเห็นแต่ปลายธงครับ